ฤดูเหรอครับ
ค่ะ
นึกถึง นึกถึง ฤดูร้อนครับ
ค่ะโอ้ โอ้ยทำไมถึงฤดูร้อนคะ
เพราะว่าเห็นกับแล้วนึกถึงดอกทานตะวันครับผม
ไม้ช่อนี้นะครับ มาพิเศษเลยครับผม ก็ ไม่ดีครับ นะครับ มีการข้อความข้างในด้วยครับ อย่างไรก็ ขอวันนี้ขอเป็นตัวแทนนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ
ก็刚刚一大早就给他发信息了嘛，他说。
มิวก็บอกว่าพรุ่งนี้ที่เอ้ยพรุ่งนี้ก็คือวันนี้ ครับติดธุระอาจจะไม่ได้มาครับก็เดี๋ยวส่งจดหมายมาให้มิวบอกถ้าเกิดตื่นเต้นก็โทรมาหาเขาได้ ตอนนี้ยังไม่ค่อยตื่นเต้นครับ
แล้วก็ตอนนั้นซอสมาขายที่ไหน
ล่องเรือคนพิเศษไปด้วยป่ะครับ
เศษพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ พ่อกับแม่น่าจะไปครับ อะไรนะครับ อ๋อไม่ไปครับ
มันเที่ยวมาก
อ๋อพิเศษครับ เป็นพี่ชายสุดที่รักครับ อะไร ยังเลยครับ อะไรนะ อยู่อะไรที่ไมค์นะครับ อ๋อยังไม่ได้ดูเลยครับ
กันชื่อเพลงว่าอะไรครับ
แฟนผมหายครับ
แล้วหาเจอยังครับ
ครับผม
ฮะหมายถึงว่าพวกคุณทั้งคู่หาเจอหรือยัง ครับถ้าคุณไม่เจอเดี๋ยวผมโทรให้นะ
ไหนนะ <laughs> โทรหาใครครับ
โทรหาแฟนคุณแน่ <laughs> ทำไมถึงเนื้อหา
วันนี้เก่งมากเลยนะ